สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของนักชกดาวรุ่งชาวไทยนั่นก็คือจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์จอมเข่าลอยที่ไฟนี้ครับบุกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเจอกับนักชกเจ้าถิ่นที่มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์คัสในพิกัด 60 กิโลกรัม มาติดตามรับชมกันครับนี่เป็นไฟที่นักชกไทยผู้ไม่มีตำแหน่งใดๆเลยนะครับแถมต้องมาชกในกติกา K1 เป็นครั้งแรกด้วยจ้าวเสือใหญ่จะสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก K1 World Grand Prix 2019 นะครับจัดขึ้นวันที่ 24 พฤศจิกายนปี 2019 ครับตรงกับปีพ.ศ. 2562 ครับที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น นักมวยไทยของเราครับเจ้าของฉายาจอมเข่าลอยจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์วันนี้เจอกับงานหนักครับเพราะเป็นเจ้าของแชมป์ในพิกัด เจ้าของแชมป์คัสในพิกัด 60 กิโลกรัมนั่นก็คือริกุอันโบนักชกญี่ปุ่นเจ้าบ้านนะครับกติกา K1 นะครับพิกัด 57.5 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับเป็นครั้งแรกครับที่นักมวยไทยเราต่อยในกติกา K1 ด้วยและมวยคู่นี้เป็นคู่มวยในศึกมวยรอบ K1 World Grand Prix Featherweight World Tournament นะครับ เรียกว่าเป็น นัดแรกครับเป็นไฟต์แรกของมวยรอบครับ กางเกงน้ำเงินนักมวยไทยของเราครับจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์นะครับ อายุ 18 ปีเท่านั้นเองครับสูง 166 เซนติเมตรครับข้างๆก็ลุงตู่ครับวีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐ ส่วน ลิกุอันโบครับอายุ 22 ปีสูง 174 เซนติเมตรครับส่วนสูงก็จะได้เปรียบนักมวยไทยเราประมาณ 8 เซนติเมตรเวทก็ต่อยเวทใหญ่มาด้วย ที่กำลังจะถอดมงคลครับนั่นก็คือพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ ส่วนอันโบรายนี้ครับเป็นผู้น้องครับอันโบผู้น้องครับเพราะมีพี่ชายนั่นก็คือรุกิยะอันโบแชมป์ K1 ในพิกัด 65 กิโลกรัมผู้เคยเอาชนะแก้วแฟร์เทคมาแล้ว 2 หน ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับแม่อาศัยความใหญ่เดินไล่จ้วงมาเลยครับทางด้านของอันโบครับ อุ้ยพยายามจะบวกหมัดขวาครับนักมวยไทยเรา อาศัยความยาวอาศัย แรงปะทะครับเดินต้อนติดเชือกครับนี่ครับจังหวะนี้ครับต่อยตามลำตัว พยายามจะบวกด้วยหมัดขวาครับนักมวยไทยเรา ก็หาจังหวะงามๆครับ จังหวะดีๆบวกแบบนี้ครับจังหวะนี้ครับบวกขวาอีกทีครับ บวกแบบหมัดเดียวจอดครับเพราะจริงๆแล้วจ้าวเสือใหญ่นี่ถือว่า น้ำหนักหมัดนี่ใช้ได้ครับทั้งซ้ายขวาครับ ไม่สนครับนี่ครับตัดลำตัวขึ้นบนโอ้บุกเป็นระบบดีจริงๆครับทางด้านของอันโบครับจังหวะนี้โดนทางนักมวยไทยของเราผลักล้มไป ยังเดินยังบุกอยู่ครับเพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ เตะด้วย front kick ไปครับจังหวะนี้ พยายามจะเตะขาครับเตะหลุดไป อย่างต้อนมานะครับพัก เอาจังหวะนี้ครับโยนเข่าลอยเอาเหมือนมีอาการครับเอาโดนฮุกซ้ายครับเรียบร้อยครับ มา โอ้ไหวไหมนี่ มันตัวเต็งนะครับตัวเต็งในมวยรอบ K1 World Grand Prix ในครั้งนั้นนะครับเอาเรียบร้อยครับยุติการชกแล้วครับ โอ้โหเส้นทางของตัวเต็งอย่าง ลูกี้อันโบครับจบเพียงแค่รอบแรกครับนี่ครับ โอ้ลุงตู่นี่ขึ้นไปแสดงความดีใจเลยครับ โยนเข่าลอยกันนะครับเป็นจังหวะสลับเข่าแทงเข่าแล้วนี่ครับนี่ครับองบากวอริเออร์ครับฝรั่งนี่ตั้งฉายาให้ทางด้านของจ้าวเสือใหญ่ว่า The องบากวอริเออร์ครับ เป็นจังหวะที่นี่ครับดูภาพช้า ผลักครับผลักแล้วนี่ครับจ้าวเสือใหญ่ได้จังหวะโยนเข่าลอยครับสลับเข่าแทงครับและใช้นาทีทองไม่เปลืองครับพอเห็นว่าคู่ต่อสู้มีอาการปุ๊บแกตบฮุกซ้ายตามเลยครับ โอ้นี่ครับสวยงามครับมีอาการปุ๊บนี่ครับแกตบฮุกซ้ายมัดเดียวครับ แต่ก็เป็นลูกต่อเนื่องจากเข่าลอยครับพาไปขอโทษขอโพยครับ โอ้อันโบเหมือนจะ โอ้นี่เต็งหนึ่งครับ คือน่าจะตั้งใจไว้มากครับโอ้เสียใจเลยครับ โอ้ถึงขั้นล่ำให้เลยครับ โอ้รับรางวัลพิเศษจากทาง K1 ไปครับก็มีครับลุงตู่ขึ้นมาแสดงความยินดี นะครับกดไลค์ครับลุงตู่กดไลค์ไปหนึ่งทีครับตามด้วยนะครับผู้พันรถครับ พันโทสมรสคำสิงห์ครับแล้วก็นี่ครับทางด้านของสรเชษฐ์ครับนี่ครับโอ้เสียใจครับ เพราะตอนนั้นนี่อันโบถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในมวยรอบครั้งนี้ครับแต่ปรากฏว่าต้องจบเพียงแค่รอบแรกครับ เส้นทางการชิงชัยในศึกมวยรอบ K1 จบเพียงแค่รอบแรกครับด้วยน้ำมือดาวรุ่งจากสยามประเทศนั่นก็คือจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ลายนี้นี่เองครับ โอ้ สวยงามครับเป็น combo set ที่สวยงามครับ เข่าลอยแล้วตามด้วยฮุกซ้ายครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับและอย่าลืมนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยทางช่องของเรายังมีคู่มวยมันๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ